สวัสดีครับ วันนี้จงัยTVก็นะครับได้ไอเทมตัวใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นขาตั้งกล้องนะครับ Moza นะครับ ราคา 5,000 กว่าบาทนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะช่วยในการ ป้องกันการสั่นสะเทือนนะครับ balance กล้องนะครับ เวลาที่เราเดินถ่ายรูปนะครับ ซึ่งเป็นของที่ต้องมีนะครับสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ วันนี้จงัยTVก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจงัยTVจะนะครับแกะกล่องดูว่ามันจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับก็ได้แล้วก็จับเลยนะครับผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ตอนนี้ใช้มือเดียวอยู่นะครับ มีผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับ หนึ่งครับแป๊บนึง แน่นครับแน่น แป๊บนึงนะครับ ได้แล้วครับตอนนี้ ปึ๊บ โอเคนะครับตัวนี้เป็น กล่องโฟมนะครับป้องกันการกระแทกโอ้โห แข็งแรงมากเลยครับ Moza นะครับ เขาตัวนี้นะครับจะช่วยในการลดการ สั่นสะเทือนของกล้องนะครับ เวลาที่เราเดินถ่ายรูปนะครับผมจะเปิดดูนะครับว่าอะไรอยู่ข้างในบ้างชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราเจอกล่องของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโฟมนะครับ ป้องกันการกระแทกอย่างดีเลยครับผู้ชมครับ นี่ครับ แล้วก็มี นะครับ หูไว้สำหรับถือนะครับเป็นหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับว่ามันจะมีอุปกรณ์อะไรด้านในบ้างครับผู้ชมครับตัวเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชม มาแล้วครับว้าว นะครับ เท่าที่เห็นนะครับก็มี เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขานะครับล็อกโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น นะครับสำหรับ ใส่กล้องนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จ มีอันหนึ่งครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสายชาร์จเหมือนกันตัวสำรองนะครับ แล้วเท่าที่เห็นนะครับก็จะมี ตัว นะครับด้ามจับ นะครับ แล้วก็มีขาตั้งด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะยกออกมาทีละอย่างแล้วกันนะครับผู้ชม นะครับ มันติดแน่นนะครับผู้ชม น่าจะต้องวางกล้องแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บ แน่นครับแน่น กีตาร์ can you hold this one for me? เดี๋ยวให้กีตาร์มาช่วยถือกล้องนะครับ Hurry, hold like this. Okay, two hand. Okay, two hand too tight. ตอนนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับกีตาร์ช่วยถือกล้องนะครับ ได้แล้วครับผู้ชมครับ Thank you, girl. นี่ครับได้มาแล้วนะครับ เป็นขาตั้งกล้องนะครับ โอเค ขออนุญาตวางก่อนนะครับ วางเบาๆ แพงครับแพง นี่ก็เป็นด้ามต่อขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ว่ามันจะมีลักษณะการใช้งานยังไงนะครับ แต่เท่าที่เห็นนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบากว่า ตัวแรกที่ผมรีวิวนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับว่า มันจะโอเคหรือเปล่านะครับรอชมมันครับ มาแล้วครับผู้ชมครับ โอ้โหนะครับ Let's go. โว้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  นี่ครับผู้ชมครับ วันนี้เราใช้นะครับ กันสั่นของ Moza นะครับผู้ชมนะครับ ภาพ smooth มากๆเลยครับผู้ชมครับ ไม่มีสั่นเลยนะครับ ไปแล้วผู้ชม ไปแล้วครับ ภาพ smooth มากเลยครับผู้ชมครับเนี่ยครับขาตั้งกล้อง Moza นะครับมันเป็นกันสั่นนะครับผู้ชม ภาพของผมไม่สั่นเลยนะครับสังเกตดูนะครับ เนี่ย So one more time. How do you feel about the skateboard? What? Good, right? ไปแล้วครับผู้ชมโน่นไหนแล้วครับ
หาเองเนี่ย
ก็ วันนี้จงัยTVก็มาดูกีตาร์เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผู้ชมครับอ่ะ Ready or not? Ready or not? Let's go. แล้วครับผู้ชมครับไปแล้ว Whoa, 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 whoa. Be careful. It's my fault. Let's come back here.
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะแกะกันดูครับว่า เจ้าของสิ่งนี้มันคืออะไรครับ เป็นของเล่นใหม่ของจงัยTVนะครับไอเทมตัวใหม่เลย ตอนที่เฮลกินนะ
Yes.
Oh, sorry, it's too stuck.
Yeah. Got it. What is it in here?
Pull.
Here.
โอเคนะครับนี่เป็นไอเทมตัวใหม่นะครับของจงัยTVนะครับที่เราจะไปถ่ายทำกันวันเสาร์นี้นะครับ ว้าวนะครับ
Something.
ครับ ว้าว Can you guess?
I think something the toy.
No, it's not a toy นะครับอันนี้เป็น stand นะครับ ว้าว
What's fancy?
Stand to take the camera.
What?
นี่เป็นขาตั้งกล้องนะครับของจงัยTVนะครับ ว้าวนะครับสวยงามมากเลยครับผู้ชมครับ แป๊บนึงนะครับอ๊บ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ ว้าวนะ โอ้มันแข็งแรงมากเลยครับ ใช้ได้เลยครับผู้ชมครับ อ๊บ ตัวนี้นะครับประมาณ 1,900 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ใช้ได้เลยครับผู้ชมครับแน่นดีแข็งแรงมากนะครับวัสดุ นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม มีตัวปรับสูงต่ำนะครับอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ ดึงออกได้ครับอึ๊บ เนี่ยเราสามารถที่ปรับสูงต่ำได้นะครับ ถ้าเราจะหุบขาเราก็กดตรงนี้ น่าจะประมาณนี้กดแล้วดันขึ้นมา โอเค I see.
Daddy,
Yes.
why you need to buy? Oh, you have got to. Daddy, here got.